ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ เลี้ยงงัวนะครับมื้อนี้ ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับคลิปหนึ่ง จากบ้านสมหวังชาแนลนะครับก่อนอื่นก็ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมนะครับครูสวัสดิ์สมหวังนี่นะครับได้ออกพาพ่อแม่พี่น้องเลาะหางัวงามมาตอนฝากพี่ตอนน้องอีกครับแต่ว่ามื้อนี้พิเศษนะครับ มาขนเฟืองครับวันนี้มาขนเฟือง อ่าไปให้งัวเขาฟาร์มนะครับ อ่าก็ อยู่ พิกัดกับอยู่ทงบ้านบกนะครับตำบลอ่า บก อำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่หน้าคุณครู่ การจนีรัตนกุลเพิ่นเพิ่นให้ฟางนะครับ ไป อ่าให้งัวนะครับอยู่ฟาร์มเพิ่นอัดไว้หลายครับก็ได้เอารถปิกอัพมาใส่เอาครับ นะครับเอารถปิกอัพมาใส่เอาฟางอัดนะครับ อ่าเพิ่นก็ให้ซื้อๆนี่แหละครับอัดจ้างเพิ่นเข้าอัด ก่อนละสิบสามบาทนะครับอ่าฟางอัดอ่าช่วงนี้บ่ได้อัด ปานใดนะครับฟางมันบ่มีให้นี่อ่ะพี่กำลังขนขึ้นครับ กำลังขนขึ้นรถ นะครับ ฟางก็หายากครับปีนี้นะครับเขากับบ่ไข่งาม นะครับแล้วก็ มี อ่า มีจักก้อนไม่ใหญ่ นะครับเบิ่งบ่บ่บ่หลายปานใดเป็นบ่ทางนี่ โอ้ได้หัวตาได้สามก้อนนะครับ อ่าเบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศ ใสสุดใส โอ้คือยาวแต่หน้าเพิ่นอ่าครับ ฟางบ่ให้มันจะไปหลายอยู่ทางหลังช่วงนี้บ่หลายปานใดเนาะ นี่แหละครับ มาชมบรรยากาศการขนฟาง ไปฟาร์มนะครับ เพิ่นให้ร้อยก้อนแต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้หลายดอกเอารถมาสองคัน นะครับคันละประมาณ ยี่สิบนี่ละนะครับมันยี่สิบก้อน พอได้ไปให้งัวนะครับ เป็นยังไงนักอยู่บ่ โอ้ โอ้ลงมาบ่ได้เนาะรถ มันคันแท้มันสูง อันย้ายเจ้าสิแบกอยู่ซะบ่ ให้เพิ่นแบกแบกให้เพิ่นมาแบกข่อยก็ได้โอกาสล่ะ <laughs> <laughs> โอ้ยยาย แบกซอยบ่หนักบ่ สุดนี่แม่นบ่ โอ้หน้าเพิ่นนี่จากนี้มานี่ ซื้อเสาต้นละจักบาทนี่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบโอ้โอ้ราคามาตรฐานสูงสองเมตรเนาะ
เมตรแปดสิบ
โอ้เมตรแปดสิบอืมร้อยสามสิบ เจ้าซื้อเท่าไหร่จักจักเสา สามร้อยเสา โอ้ยสาม ร้อยเสา ต้นละ ร้อยสามสิบ มันบ่หน่อยตัวนี้ สามหมื่นลวดสิใส่อยู่บ่ลวด โอ้มาเปลืองลวดอีกเอาไอ้ฮาไลผู้ใส่เพิ่นขน ให้ผู้ใส่เพิ่นขนนี่แหละครับบรรยากาศในการ มาเอาฟางครับอยู่ทงหน้าคุณครู่กาญจนีบ้านบกตำบลบกเด้เนาะ ตำบลหนองบกอำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานีครับ นะครับเอาไปเขา คอกเขาฟาร์ม ไว้ย่ามมันบ่มีแล้วครับ ย่ามนี่เป็นย่ามเกี่ยวเขาพึ่งเกี่ยวเขาออก อัน เดี๋ยวคอยทยอยไปมันจะไปหลายอยู่ที่ท้ายพุ่นครับ พูนไปทะทุน รถคันหนึ่งมาบ่ได้มันติดกันแท้ รถเพิ่นเตี้ยกว่ากัน
บ่แม่น
หืม มันติดนี่
ปีนขึ้นบ่ปีนขึ้นจังซั่น
โอ้
เดี๋ยวลงนะ
<laughs> บ่มีเทคนิคก็ทัน
เออคือเทคนิคก็
ละว่าจะบ่มีเทคนิค <laughs>
ต้องมีเทคนิคก็คือ
เออ เอออ่ะ
คอยเหยียด
เออ โอ้ขนไก่แน่เนาะขนไก่แน่เอาคอย
บ่ไหว
เวลาเบิดมือละมื้อนี้เออให้ผู้ชายเพิ่นเฮ็ด ให้ผู้ชายเพิ่นเฮ็ดอืม
บ่ได้กอดแบบนี้หัวมักยองเลยนี่
อืมงัวเขาเจ้าบ่เจ้าบ่ทันล้อมเนาะ
หัวมัน
บ่ทันล้อม ครับ อ่า
มาได้
บรรยากาศก็เย็นดีอยู่ครับ เย็นดีอยู่ทงเนาะหาอะไรแม่นบ่
หาอะไร พอดีนะเกียกพอดีเนาะ
เออพอดีพอดีแต่มันยาวเว้ยเนาะยาว
เนี่ยเนี่ยขอบ เหงาแต่ว่าเขาจะแบ่งจะสามจับ
ไกล โอ้ไก่ยาวแฮงพูดอ่ะอุ้ยไก่สุดหูลูกหูลูกตาทงยาว ทางนี้สุดนี้เนาะ คันล้อมไปเบิดนี่จึงขายโอ้ย
ก็จังว่าเขาเขาถามอยู่เขาว่าเขาเสียหลานอยู่เขาว่า
<laughs> โอ้ขายขายขาย
สิขายอยู่แต่ว่าเฮ็ดซะก่อน
ได้หนึ่งล้านบาทว่าซั่นคันสิขายหาไร
ถ้ามันเฮ็ดอีกก็เทื่อมันได้จักสี่ห้าแสน
โอ้ ถือไกลละสองแสน ว้ายมันพอขายเด้
มันหมอได้ทีมันอยู่กลางหมู่บ้านเนาะ
อืม ตรงนั้นเป็นหมู่บ้านเนาะน่ะเนาะตรงนั้นเป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้บ้าน
ออกบ้านแล้วค่ะ
ซ้ำได้หน้าตีนบ้านตัวนี่
รับบ้านแล้ว
โอ้โอ้พัฒนาเอาพัฒนาเอา
เขาคงจะอยู่แหละ
อืม
เจ้าบ่ได้
ใส่
ทางโลก
โอ้จอดแล้วบ่
เลื่อนที่
โอ้มองเดินนั่น มันเหมาะสำหรับเฮ็ดเฮือนล่ะตัวมองเดินนั่น
บอกแล้วเขาจะทมมาให้
โอ้เออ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 
ของเขา
อืม อืมอืม
เขายังเขาไปสมพง
อืม
ตะกี้ สมพงษ์ปวดปวดนะ
เออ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  เอาสิย่างขึ้นไปพุ่นเด้อไปหารถคันนั้นก่อน บ่บ่ซอยดอกเรากำลังดีอยู่นะกำลังดีอยู่นักมวยกำลังดี <laughs> เหลืออีกสองก้อนสามก้อน อัน เพิ่นแต่งให้ข่อยทายคันบ่ได้ทายสิขนซอยอยู่ <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวบ่บ่โดนบ่โดน รถละยี่สิบก้อนสิได้บ่นี่ ได้เนาะ โอ้มาเด้อแม่ใหญ่มามา แต่ว่า เอางัวลามแล้วงัวมานี่เบิ่งแม่เอ่อ ติ๋ม หญ้า อู้ยหญ้าไต่เฟืองครับเบิ่ง อุ้ยงัวเอางัวมาลาม เออเอางัวมาลามกินนี่นะหญ้าไต่เฟืองหลายครับนี่ สุดยอดเลยเนาะนายเนาะนี่ หญ้าไต่เฟืองหลาย หือ อ๋อบ่เฮ็ดเขาแล้วเปลี่ยนอาชีพแล้ว เป็นปลูกอ้อยโอ้ อ่าอ่าอ่า อืมอืม ใส่ถือรูปแบบเด้อมันจะได้ยี่สิบก่อน <laughs>
จนจะเน่า
ฮะ
จนจะเน่ามันโดนหลาย
บ่อัดไปโดนล่ะ อัดแต่เกี่ยวไม่ไหมบ่ อัดโดนล่ะบ่ โอ้อัดอัดไปโดนนะ
ข้าเกี่ยวเขาเด้
อืม อ่าเอาพึ่งได้จักก้อนอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกตั้งนี่หก หกสองสิบสองเว้ยมันบ่ได้มันสิได้อยู่บ่บ่ได้ บ่ได้เชือกมาพร้อมนะนี่ โอ้เอามาอยู่บ่
จะโกรธแล้วผมก็บ่ได้มานับ
โอ้เอาเสือกมาแล้ว
ก็มานับแล้วก็เอาใจที่ไหนเขาอีทั้งโขก
อืมอ๋อ เออเออ
ก็จะใส่มาที่ที่นั่น
โอ้ยที่หน้าเพิ่นนี่เหมาะสำหรับเอางัวมาลามครับระวังงัวเขาเจ้าเข้ามา พุ่นน่ะล้อมหัวไว้
จะหย่อนหัวก็เลยว่า
เออ
ไป อ่อย เจ้าหัวมาเลี้ยง
มีเออเอางัวมางัวเจ้านั่นเจ็ดแปดตัวมาโลดนี่ รอบน้ำบักจับปล่อย
สวนยาคอยหาไรจะหยาอย่างเดียว
โอ้ <laughs> โอ้ยทีหลายหลายเนาะ มีทีหลายหลาย
จะไป ปลูกค่ะ
โอ้
ปลูกยาไว้ได้ให้หน้าน่ะ
โอ้เออเออเออ เออแมน บรรยากาศครับเพิ่นกะลามงัวน้ำหน้านี่แหละครับงัว งามโอ้มีแต่งัวตัวงาม นะครับอ่าบรรยากาศมื้อนี้มาพาชมบรรยากาศทง มาแบกเฟืองไปให้งัวนะครับแบกเฟืองอ่าเพิ่นอัดไว้ อัดเฟืองไว้ นะครับ มี จักก้อนล่ะนี่ให้นี่สามก้อน โอ้นี่งัวแม่สาว ของชาวบ้านเพิ่นครับปลูกโอ้มาปลูกใส่หน้าเจ้าเลยหรือมันหลุดมานี่ โอ้มาลามใส่เลยตัวนี้ เจ้าของบ่ได้มาอ่า ไม่ไง ลามใส่เลยได้อนี่ อ่า งัวแม่สาวเพิ่น เออเออ แต่ว่าหญ้าหลายหญ้างาม ครับหญ้างามหลายนี่แหละครับ บรรยากาศปูนขั้นหนึ่งอยู่พุ่น กำลังขนขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวจะก่อนทางนี้ นะครับทางพุ่นกำลังขนขึ้น นี่คือมื้อนี้ถือโอกาสนะครับ มาหาฟางไปให้งัว นะครับ นี่เพิ่นอัดไว้ เพิ่นให้ ให้ก็เลยมาเอาครับกับเสียตาคาอัดละครับ เสียตาคาในเพิ่นไข่ก็ไปซื้อก่อนละยี่สิบห้าสามสิบ แต่ก็ ถ้ามันบ่พอก็ต้องซื้อเพิ่นละครับ เพิ่นอัดไว้ก็ต้องซื้อเพิ่น นะครับ แต่นี่เพิ่นให้พอดีอยู่น้ำกัน งัวเพิ่นก็มีแปดโตแต่ว่าเพิ่นอัดเพิ่นหน้าเพิ่นหลาย อัดไว้หลายหมองนะครับเพิ่นก็เลยว่ามีรถกับมาขนเอาว่าซั่นได้โอกาสดีมื้อนี้ ก็เลยมาขนเอาหุ่นขั้นหนึ่งครับอยู่หุ่น พอดี ให้นี่จะหลายก่อนแน่ นะครับ อ่าครับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณ นะครับเกษตรกรผู้ มีความสนใจเลี้ยงงัวนะครับที่ติดตามบ้านสมหวังชาแนลนะครับ ขอขอบคุณ ที่ซอยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับคลิปหน้าค่อยเจอกันไหมนะครับคลิปหน้าสิพาไปเปิดงัวนะครับเปิดราคางัวไป อ่า พาเลาะเบิ่งงัวงามตามคอกตามฟาร์มคือเก่าแหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ได้ติดตามครับสวัสดีครับ